อ๋อ ตา เจ้าที่เจ้าทางกำลังมา ว่าเพิ่นอยากได้บ้านเลขที่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ ครับ อ่ะ ตอนนี้คือ
บ้านเลขที่อะไร
เพิ่นอยากได้บ้านเลขที่อะไรเนาะ ครับผม อ่ะ เดี๋ยวรอชม รอชมกันนะครับคุณผู้ชมว่า คุณแม่ชบาแก้ว หรือว่าตายายที่อยู่ตรงนี้นะครับ อยากได้บ้านเลขที่อะไร
อาเจงบองขึ้นเดี๋ยวอาสดำแต่บองจับ อาเจงไว้บองขึ้นเดี๋ยวอาสดำนาบองจับเดี๋ยวเปียแต่ไว้ใส่ประดำเดี๋ยวบองจับโอดจะนางงาม
ปีนแล้ว ปีนแล้ว เราไปดู ไปดู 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 เป็นยังนะ โอ้ เขียนแล้ว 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 เฮ็ดจังได๋สิเห็น เฮ็ดจังได๋สิเห็น เอา ปีนขึ้นไปแล้ว ฮะ ตัวไหน ตัวไหน
732 กับ 72
732 กับ 72
732
732 กับ 72
นะครับผม 732
เดี๋ยวจะให้ปู่คำแสนจะเป็นคนเขียนเองนะครับคุณผู้ชม
พิมพ์ให้ FC เราดูด้วยนะครับผม พิมพ์เลยนะครับผม
732 กับ 72
732 แล้วก็ 72
อ่ะ 732 แล้วก็ 72 พิมพ์สาธุ สาธุนะครับ พิมพ์ไว้เลยนะครับคุณผู้ชม อ่ะ วันนี้เราตามตัวเลขนะครับ ที่องค์ ฮะ
7
732 กับ 72
732 กับ 72 นะครับผม
ครับ
732
732 กับ 72 เป็นจังได๋ ลงมาได้บ่ ขึ้นแล้วลงมาได้บ่
ใน FC นะครับผม
มดแรงกัด
ท่านจะได้ดูด้วยกันนะครับผม 732 แล้วก็ 72 นะครับผม เลขอะไรก็แชร์ไปเลยนะ
เลขคือสูงแท้ มดกัดบ่เท่านี้
732 กับ 72 นะครับผม ขอบคุณพี่อินทวรนะครับผมที่พิมพ์ให้นะครับ ขอบคุณพี่สุภกรนะครับ พิมพ์เลยนะครับ ผม ตัวผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผม FC ช่วยๆกันครับผม พี่รัตดานะผมใช่ครับผม 732
732 กับ 72
ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านที่พิมพ์ให้นะครับผม คนละไลค์คนละแชร์นะครับ FC ทุกท่านครับผมให้ทีมงานเราดูด้วยนะครับให้
732 กับ 72 นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอปู่คำแสนเนาะเดี๋ยวรอปู่คำแสนเขียนให้อีกที่หนึ่ง
ก็ยังเหลือเลข
ตาเลยกรองมันคำเยอะ
ก็เหลือเลขหางประทัดแล้วก็เลขปู่คำแสน
แม่ล่างมดคือบกัดไปกัดทำไมคนเดียว
ตาเลิกมันข้าพเจ้าเลิกกันครับอยู่ครับอยู่
ขอกล่อง หมดชบาแก้วลง มดกระไรเนี่ย คุณผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับแม่ชบาแก้วลงล่างแล้วนะครับ แม่ชบาแก้วลงล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเป็นยังไงเดี๋ยวชมคลิปนี้ให้จบนะแม่ชบาแก้วนะครับคุณผู้ชมลงล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวเลขนะครับ เลขประทัด
บอกคนเคารพนับถือแม่ แม่ก็น้องอ้อยโก ូននេះលូតលាស់មានកើតដល់ទៅមុខលើកូនអើយ
จ้าจ้าจ้า สาธุสาธุ
ช่วยจะนับ กบาลเลย
ลุ้นก่อนพิมพ์สาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันเด้อนี่นะเขียนแล้วนะครับ
ថ្លៃអើយចង់ងយដាច់ក្រសៃ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเลขที่เขียนอยู่ข้างหลัง ลูก คือว่าลูกแม่ชบาแก้วนี้จะเป็นเลขอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ หมวกรุดหมวกรุด เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขกันนะครับ
ថ្លៃអើយក្លៀនមេមណាស់ហើយនេះកូនងានោះកូនងាក្លៀនមេមហើយ មេមចុង
ថ្ងៃយកកូននេះលក់ដូរ
នេះអាកូនងាពីលឹងថ្លៃអើយកូននាងអូយមកចាំងអាសើយ
เป็นภาษาเขมรนะครับก็บอกว่าเขารักลูกเขามากนะครับแม่ชบาแก้วฟังแล้วจะร้องไห้นะครับคุณผู้ชม
ខំហើយឌីទៅអើយទុកអា
មានអត់សាប្រាក់មាសកែវបានប្រាក់ថោកប្រាក់ម៉ឺនប្រាក់សែនរៀលអើយ
កូនអើយអូយលោកពីលឹងថ្លៃអើយមេធ្វើស៊ីវេមណាយស្លោះកូនខំថ្នមអើយថ្លៃអើយរំពើយ
เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขกันนะครับลุ้นตัวเลขด้านหลังนะครับที่แม่ชบาแก้วเขียนให้นะครับคุณผู้ชมเรามาลุ้นตัวเลขกันเนาะว่าจะเป็นเลขอะไรเนาะเดี๋ยวทีเด็ดนะครับคุณผู้ชมทีเด็ดแน่นอนนะครับวันนี้นะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์ขอคนละแชร์นะครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ
2
372
372 73
73ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
372
ฮะ
72 73 372
อ่ะ แคปทั้งพีนะครับ ปูแคปทั้งพีนะครับ บ่ทั้งพีบ่ได้แคปครับ
แคปนะ
แคปแล้ว แคปแล้ว บ่เห็นทั้งเทิงทั้งเทิงอีกครับ
ฮือเสียขึ้นนี่นะครับ
เอ้ย ชัดเจนครับ ชัดเจน
372
372
กับ 72 เอา
23 มาแน่
23 มัน
แคป แคป แคป
แคปไว้ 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 แคปไว้
โอ้ย ตาเหลี่ยมมองๆ อยู่ประเทศนี้
คือยิ้มแท้ คือยิ้มแท้ คือมีความสุขแท้
ยิ้ม
โอ้ มีความสุขแท้
รวย รวย
รวย รวย รวย
รวยนะจ๊ะ 23 ไปเลย
23 เลย สาธุ สาธุ
<laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึง กดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่ง กิ้ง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  กดนำครับ ลงคลิปยามใดท่านสิบ่ได้พลาดคลิป แล้วก็สิบ่ได้พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ